รู้สึกเป็นปีแล้วค่ะ ที่ไม่ได้ออกงานจริงจังเนาะเจอโควิดเจออะไรเลยก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้กลับมาออกงานจากกลับมาเจอพี่ๆทุกคนให้สัมภาษณ์สื่อ
ค่ะ ใช่อ๋อพูดถึงงานนี้หน่อยนิดนึงค่ะ
ค่ะก็วันนี้มาร่วมงานของ Aurame ค่ะ ซึ่งแพทก็เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ Aurame นะคะ เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ทั้ง 6 คนเลยค่ะวันนี้สำหรับแพทนะคะก็เป็นตัวแทนของแป้ง Aurame ค่ะ เป็นแป้งที่แบบว่าปกปิดคุมมันแต่ว่าบางเบาค่ะ ใช่แล้วก็อยู่มา 3 ปีแล้วค่ะกับ Aurame แล้วเราก็ประทับใจมากๆ happy ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ
ก็ยินดีกับพี่เขาด้วยเนาะ
โอ้ยยินดีอยู่แล้วค่ะพี่ฝนแบบประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกแล้วก็ปังปังขึ้นทุกปีเลยค่ะ
ค่ะน้องแพทแผนที่บอกว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วมันติดโควิดหนูตอนนี้ว่ายังไง
คือติดแล้วแล้วก็ defer ไปอะค่ะ เพราะว่าไปไม่ได้อยู่แล้วสถานการณ์โควิด บินไปก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราต้องนั่งเรียนที่บ้านหรืออะไรยังไงอะค่ะ ก็ defer ไปถึงปีหน้าไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะยังให้เราไปหรือเปล่า
แล้วหนู
มันวางได้กี่ปีคะ
เขาให้ defer ปีเดียวเองค่ะใช่
ก็คือถ้าปีหน้ายังไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปเลย
ก็อาจจะต้องสมัครใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบเสียดายไหมคะน้องแพท
คือจริงๆ หนูตอนแรกก็เสียดายนะคะ แต่พอหนูมีละครเข้ามาค่ะ มีงานเข้ามาตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำแล้ว เราก็รู้สึกว่าแบบเออก็ยังดีเนาะเราก็ยังโชคดีที่เราไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปเรียนเราไม่ได้ทำอะไรอะค่ะใช่
ค่ะอ๋อแสดงว่ามีละครแล้วที่ตอนแรกว่าจะแบบยัง
ใช่ค่ะกับ
ไม่รับ
พักก่อน
ใช่ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้รับแล้วค่ะ ถ้าต้องไปเรียน แล้วก็อยู่ๆช่องก็มีละครคู่เวรมาให้เราเล่นนะคะ แล้วก็รับเลย
ค่ะ
ก็คือยอมตัดผมสั้น
ยอมเปลี่ยนลุคค่ะ คือก็คุยกับพี่คิงพี่วิทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากจะปรับ character เรา แล้วก็ character เรื่องนี้เป็นสาวมั่นสาวเท่อะแล้วเราก็ inspire จากหนังแล้วก็ซีรีส์เกาหลีต่างๆ ที่เราเห็นแล้วเราแบบเอามาเป็น inspiration
ค่ะเรื่องนี้หรือเปล่าคะที่แบบมีข่าวว่าแบบมีเปลี่ยนตัวหรืออะไรเงี้ยค่ะคือเราทราบก่อนหน้านี้ไหมคะ
ใช่ใช่ เรามาทราบวันที่เขาติดต่อเราไงคะว่าแบบมีการเปลี่ยนแปลงเราก็เฮ้ยใช่เหรออะไรยังไงแต่สุดท้ายแล้วคือผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเราเนาะเราก็ทำหน้าที่เราตรงนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ได้คุยกับก้าวไหมคะหรือว่า
ไม่ได้คุยกันเลยใช่ เราก็ทราบในมุมที่พี่คิงเล่าเหมือนที่เคยสัมภาษณ์ไปค่ะก็เหมือนกัน
มันมีผลกับนักแสดงท่านอื่นไหม อย่าง
ก็ไม่นะคะ เพราะว่าเราก็ไปเวิร์กช็อปกันกับพี่ก๊อตกับพี่โม แล้วก็ถ่ายทำกันไปแล้วก็ราบรื่นดีค่ะ
อย่างเรื่องนี้เรื่องนั้นที่เปลี่ยนตัวเพราะว่ามีพี่พีหรือเปล่า
จริงๆมันเหมือนมันแบบ vision เขามันไม่เหมือนกันกับผู้กำกับอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราได้ไปนั่งคุยกับเขาแล้วเรามี mindset หรือว่ามีแนวคิดที่มันเหมือนกันนะคะเราก็เลยเออเขาก็คงอยากให้เราไปร่วมงานด้วย
แต่ว่าไม่เกี่ยวกันเนาะเรื่องวางตัวแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะใช่
สมมติหนูแบบเจอกันได้ไหมคะแบบทำงานอะไรเงี้ย อนาคต
หนูแบบหนูทำงานได้อยู่แล้วค่ะ professional งานก็คืองานเนาะ
กับความรักนะตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับพี่โน้ต
ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คือต่างคนก็ต่างทำงาน มีโอกาสก็เจอกันบ้าง กินข้าวบ้าง ออกกำลังกาย อาจจะเห็ ลง story ไปออกกำลังกายกันบ้าง
แต่มีเวลาว่างตรงกันบ่อยเหมือนกันนะเห็นแบบว่ามี hang out กันบ่อย
ก็ คือช่วงนี้หนูถ่ายละครพฤหัสถึงอาทิตย์ค่ะก็ถ้าจะเจอวันธรรมดาก็จะพยายามไปเข้าฟิตเนสบ้างเพราะว่ากินกันเก่งทั้งคู่แล้วแบบโอ้โห
ๆเหมือนชวนกันออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะก็อยากสุขภาพดีกันทั้งคู่อะค่ะ
มันมีคลิปหนึ่งที่แซวแบบหอมเลยหอมเลย
หอมเลยเนี่ยเมื่อวันเกิดพี่เขา
อ๋อใช่โอ้โห พี่คือเพื่อนๆเขาก็ แนวเพื่อนอะเนาะแซวกันเล่นขำๆอะค่ะก็ ไม่รู้แซวกันทำไมเนาะ <laughs> เราก็ทำอะไรไม่ถูกก็เขินนะคนตั้งเยอะตั้งแยะ
จริงๆแบบว่าเป็นแนวสายนี้กันอยู่แล้วปะคะด้วยความสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆพี่โน้ตเหรอคะคือจริงๆหนูก็มีโอกาสได้เจอทางเพื่อนๆพี่โน้ตก็เรื่อยๆส่วนพี่โน้ตก็ได้มาเจอเพื่อนๆหนูเรื่อยๆเหมือนกันค่ะก็
ใช่
ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เลยก็เพราะฉะนั้นคือเขารู้สึกว่าเขาก็สนิทพอที่จะแซวเราอย่างเงี้ย
สรุปหนูได้หอมไหมเนี่ย
หอมไหมคะ
ก็ตามคลิปเลยค่ะพี่ไม่ได้หอมยืนเก้อกันแบบพอแล้วพอแล้วทุกคน
เรื่องความสวีทอันนี้แบบเป็น2 ต่อ 2หรือเปล่าคะแบบคู่กัน
ก็มีอยู่แล้วค่ะเหมือนคนทั่วไปเลยค่ะแต่อาจจะแค่ไม่ได้ให้ทุกคนเห็นเนาะ
แซวเหมือนงานแต่งเลยเนาะเหมือนเชียร์แบบว่า <laughs> แต่งงาน
เวอร์มาก ก็เพื่อนๆอะเนาะอารมณ์เพื่อนแซวกันก็จะ แรงหน่อย
แต่ความรักครั้งนี้แบบตั้งใจไว้ว่ายังไงกันบ้างคะได้มีพูดคุยกันยังไงบ้าง
มองอนาคตว่ายังไง
คือเขาก็คอย support หนูในทุกๆเรื่องอยู่แล้วล่ะค่ะแล้วก็เขาก็เห็นว่าเราก็ยังเด็กคืออยากให้เราโฟกัสกับงานด้วยก็คือเต็มที่กับงานไปก่อน
มีอ่านเรื่องแบบคอมเมนต์อะไรบ้างไหมคะเพราะมันก็ยังมีแบบกระแสอยู่กลับมาอยู่
ก็มันทำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะคือเราเองก็รู้สึกว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเราก็อยู่กับปัจจุบันทำให้ทุกๆวันดีที่สุดก็พอแล้ว
ก็คือถ่ายรูปคู่ลงคลิปอะไรต่างๆได้โดย เป็นธรรมชาติ
ก็ คือใช่ค่ะเราไม่ได้ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าฝืนนะคะถ้าเราอยากทำก็ลงไม่อยากลงก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบต้องมานั่งโชว์ว่าแบบเอ้ยเรายังอยู่ด้วยกันดีนะอะไรอย่างเงี้ยคาดว่า
คอมเมนต์มีผลกับใจเราไหมคะคอมเมนต์ต่างๆ
ตอนนี้ไม่เลยค่ะไม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ว่าคนรอบข้างเราหรือครอบครัวก็ happy กันดีค่ะ
เนาะอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ